รางวัลชีวิตมากอันเนี้ย จริง
ร้องไห้จนตาปูด
หอยแครง
โอ้โอ้โอ้บำรุงบำรุงโอ้ร้องไห้ดราม่าเหรอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำเดียวกันเลย
จะเล่นกัน
เนี่ยคือตาหนูบาดมา
เออ มันปูดอยู่แล้วนะเนี่ย
เหนื่อยมากเลย
ซีนมากินเนี่ยหมดแรงเลย พัดแล้วนั่งโชก ผมเข้าใจเปรี้ยวเลยว่าแบบ เวลาเปรี้ยวร้องไห้หนักๆก็แบบ ปวดท้องอะไรเงี้ย
วันนี้เพิ่งเห็นว่าแบบพระเอกนางเอกหนิงเยินน่ะใต้ตาไปหมดแล้วเพราะร้องกันมาสามสี่ชั่วโมง
ผู้จัดเขาดุมากเขาโหดแบบ
ผู้กำกับใช่ป่ะผู้กำกับหรือผู้จัดเอาใหม่ดี
ผู้กำกับก็ได้ผู้กำกับอ่ะ
ๆเออใช่
ผู้จัดเขาน่ารัก
ยังคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอ ได้คิดถึงเพียงแต่
พี่เข้าไปนะ หนึ่งสองสาม